ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุคิริน ภายใต้การบริหารงานของนายมูฮัมหมัดสกรีลาบูอาปี การดำเนินงานตามนโยบายกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ประจำเดือนมกราคม 2568 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 สู่การปฏิบัติดังนี้ นโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายที่ 1 ด้านการลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา นโยบายที่ 1.1 ปรับวิธีการประเมินวิทยฐานะครูและบุคลากรทางการศึกษา สกร.ระดับอำเภอสุคิริน ได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และนวัตกรรมการศึกษาของบุคลากร และวิธีการพัฒนาและสร้างสื่อการเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยี และสามารถสร้างสื่อการเรียนรู้ไปปรับใช้ในการจัดการเรียนรู้ต่อไป นโยบายที่ 2 ด้านการลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง นโยบายที่ 2.1 เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime สกร.ระดับอำเภอสุคิริน และห้องสมุดประชาชนอำเภอสุคิริน จัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี พ.ศ. 2568 ร่วมกับหน่วยงานเทศบาลตำบลสุคิริน โดยจัดกิจกรรมระบายสี กิจกรรมเกมบิงโก กิจกรรมคัดลายมือ และกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และร่วมจัดกิจกรรม สกร.ส่งความสุขให้น้อง ประจำปี 2568 เพื่อมอบสื่อการเรียนรู้ อุปกรณ์การเรียน และสิ่งของที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิต ให้แก่เด็กในพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดาร นอกจากนี้จัดโครงการการฝึกประสบการณ์การใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารในจังหวัดชายแดนใต้ กิจกรรมค่ายฝึกประสบการณ์ภาษาไทย จำนวน 3 วัน 2 คืน หลักสูตร 18 ชั่วโมง ให้กับประชาชนในพื้นที่ ที่ให้มีความรู้ความเข้าใจในด้านการพูด ฟัง อ่าน เขียน และมีทักษะในการสื่อสารกับบุคคลอื่นได้เป็นอย่างดี โครงการฝึกประสบการณ์การใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารในจังหวัดชายแดนใต้ กิจกรรมค่ายฝึกประสบการณ์การใช้ภาษาต่างประเทศจำนวน 3 วัน 2 คืน หลักสูตร 18 ชั่วโมง เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการมีทักษะในการใช้ภาษาต่างประเทศ ในการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน ในการติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่น จัดโครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ห้องสมุดประชาชนอำเภอสุคิริน โดยมีกิจกรรมเกมถอดรหัสภาษาไทย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมเรียนรู้ผ่านเมตาเวิร์ส ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายที่ 2.10 การนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย และเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ มาช่วยในการจัดการเรียนรู้ อีกทั้งยังมีกิจกรรมการทำพวงกุญแจจากวัสดุเหลือใช้ และการทำน้ำสมุนไพร ให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการได้ฝึกปฏิบัติ เพื่อส่งเสริมพัฒนาทักษะที่ใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตจริงของผู้เรียน มีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ ตามนโยบายข้อที่ 2.6 ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายที่ 2.8 ส่งเสริมให้มีกระบวนการสร้างความปลอดภัยให้กับผู้เรียน จัดโครงการรู้ทันพิษภัยบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และยาเสพติด เพื่อให้นักศึกษารู้โทษของยาเสพติด มีทักษะในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของตนเองและครอบครัว จุดเน้นการดำเนินงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ข้อที่ 2 ด้านการสร้างโอกาสเข้าถึงการเรียนรู้ จัดโครงการกีฬาสกรชายแดนใต้เกม ระดับอำเภอสุคิริน เพื่อให้นักศึกษาสกรระดับอำเภอสุคิริน มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องของการเล่นกีฬา มีทักษะการเล่นกีฬา มีสุขภาพกายและจิตที่ดี ตลอดจนบุคลากรสกรระดับอำเภอสุคิริน เข้าร่วมโครงการกีฬาสานสัมพันธ์บุคลากรสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนราธิวาส เพื่อส่งเสริมสุขภาพของบุคลากร และเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ของบุคลากรในสังกัด ตลอดจนรักษาการสกรระดับอำเภอสุคิริน ประชุมบุคลากรสกรระดับอำเภอสุคิริน ประจำเดือนมกราคม 2568 เพื่อวางแผนและหาแนวทางร่วมกัน และเพื่อติดตามผลการดำเนินงานในโครงการต่างๆ ที่ได้จัดขึ้นในช่วงเดือนมกราคม ตลอดจนการดำเนินงานของสกรตำบลทั้ง 5 ตำบล นอกจากการดำเนินงานตามนโยบายและข้อสั่งการ สกรระดับอำเภอสุคิริน ได้เข้าร่วมกิจกรรมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ดังนี้ เข้าร่วมประชุมโครงการเพิ่มผลิตภาพแรงงานเพื่อยกระดับรายได้ให้พ้นเกณฑ์ความยากจน เข้าร่วมพิธีมอบแว่นตาโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนเพื่อให้มีพลานามัยที่ดี ไปประกอบอาชีพที่ดีและมีความยั่งยืน เดินรณรงค์เชิญชวนประชาชนให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง และไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง เพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมาย